สวัสดีครับผม นาคราชสายมงคลคนเมืองช้าง นาคราชเมืองสุรินทร์ คนเก่าคนเดิมครับผม เว้าภาษาบ้านๆ อีสานบ้านเฮา มาแล้วครับผม มื้อนี้ได้เหรียญหลวงปู่เฮงมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับ เป็นเกจิอาจารย์ดังแห่งจังหวัดสุรินทร์ นี่ครับ ได้มาสามองค์ครับผม ที่แรกว่าผมสิไปหามาอีกจักสององค์ครับ จั่งสิเอามาลงให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมครับ ไปแล้วไม่มีแล้ว ได้มาแค่สามองค์นะครับ ก็จะให้ดูแค่สามองค์ครับ เบิ่งไปนำกันเนาะครับเนาะ ว่าเป็นเหรียญแบบใดครับ เป็นเหรียญนั่งพาน เหรียญนั่งพานฉลองอายุวัฒนมงคล 8 รอบ เฮงชนะมาร นี่ครับ อันนี้เป็นเนื้อ ผมสิบ่ได้แกะออกจากซองเด้อครับพี่น้อง จะไม่ได้แกะออกจากซองนะ นี่เป็นเนื้อทองเหลืองหรือเนื้อกะไหล่ทองเนาะครับเนาะ โอ้ย สวยๆ เลยครับพี่น้อง สวยงามมากเลย หลวงปู่เฮงนั่งพาน นี่ครับ โอ้ย นั่งพานชนะเฮงชนะมาร นี่ครับ ฉลองอายุ 8 รอบของหลวงปู่เนาะครับ หลวงปู่เฮง ปภาโส นี่ด้านหลังครับ นี่วัดพัฒนาธรรมาราม นี่ กาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ โอ้ พี่น้องเห็นชัดบ่ครับ เห็นชัดไหม สามารถสะท้อนแน่เนาะครับเนาะ นี่ โอ้ แต่ว่าสวยงามครับ สวยงามมากเลย สวยงามมากเลย น่าเก็บสะสมมาก นี่ สวยๆ นะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิส่องให้เบิ่งครับ หมายเลข 60 นะนี่ หมายเลข 60 หมายเลข 60 เนาะครับเนาะ สวยๆ ครับ สวยงามมากเลย เดี๋ยวเอากล้องอีกอันหนึ่งส่องให้พี่น้องเบิ่ง 60 ครับผม สวยๆ เลยครับ ส่วนด้านหน้าเนาะครับเนาะ ด้านหน้าก็เป็นรูปของหลวงปู่ครับ ด้านหน้าเป็นรูปหลวงปู่นั่งอยู่บนพานเนาะครับเนาะ โอ้ นี่ก็มีพระพุทธครับ เป็นลาย อันนี้มังกรเนาะครับเนาะ โอ้ สวยงามครับ นี่ตรงนี้ก็เป็นกระต่าย กระต่าย โอ้ สวยงามมาก สวยงามมากเลย ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับ เดี๋ยวดูเหรียญต่อไปเนาะครับเนาะ จะเป็นเนื้ออะไร นี่เหรียญต่อไปก็เป็นเนื้อลงยาครับผม เนื้อลงยานี่ครับ โอ้ย ลงยาจีวรเนาะครับเนาะ พี่น้องเห็นชัดบ่ครับ ลงยาจีวรเนาะครับเนาะ ลงยาจีวรสวยๆ เลยครับ ปุ้ย ครับ น่าเก็บ น่าสะสม น่าบูชาครับ เหรียญหลวงปู่เฮงรุ่นนี้ครับ หลวงปู่เฮงรุ่นนี้ นี่ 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 โอ้ย สวยงามครับ สวยงามมากเลย หมายเลข 26 ครับผม หมายเลข 26 อันนี้หมายเลข 26 นี่ครับ หมายเลข 26 สวยๆ เลยครับ งามๆ เลยเนาะครับเนาะ สวยๆ เลย นี่ อุ้ย เดี๋ยวดูอีกองค์ครับ ดูอีกองค์ ดูอีกองค์จะเป็นเนื้ออะไร นี่ โอ้ อันนี้เนื้อขาวครับ หรืออัลปาก้า อื้อหือ พี่น้อง แต่ละองค์ แต่ละเหรียญของหลวงปู่ครับ สวยงามมากเลย มีโอกาสก็เก็บสะสมไว้เด้อครับ เหรียญหลวงปู่เฮง ปภาโส เกจิดังแห่งจังหวัดสุรินทร์ เป็นเกจิอาจารย์แห่งสายเขมรอีกองค์ครับผม อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ อันนี้หมายเลข 27 ครับ หมายเลข 27 มันนี่หมายเลข 27 เนาะครับ โอ้ย สะท้อนแสงนี่นะครับพี่น้อง ขอโทษขออภัยครับ บ่ได้แกะออกจากซองให้เบิ่งครับผม ไม่ได้แกะออกจากซองนะครับ กลัวพระจะเสียหายครับผม นี่ผมได้มาสามเหรียญ กะว่าสิไปหาอีกจักสองเหรียญ สามเหรียญนี่ครับ จั่งสิเอามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน แต่ไปแล้วไม่เหลือแล้วครับ หมดแล้ว หมดแล้วนี่ ไผมีกำลังกะเก็บสะสมบูชาได้นะครับ หน้าตาของหลวงปู่นี่ โอ้ สุดยอดเลยครับ เดี๋ยวผมจะลองเอากล้องส่องให้พี่น้องเบิ่งชม ได้ชมกัน คาซองด้วยครับ พี่น้องเห็นชัดบ่ นี่ครับ โอ้ ก็ถือว่าชัดอยู่เด้อครับ ชัดอยู่ สวยงามประมาณนี้เนาะครับเนาะ หลวงปู่เฮง อุ้ย งามๆ เลยครับ สวยๆ ครับ เกจิอาจารย์ดังแห่งจังหวัดสุรินทร์ นี่ โอ้ย อันนี้ลงยาจีวรเนาะครับเนาะ สวยงามครับ สวยงามมาก น่าเก็บ น่าสะสม น่าบูชา ผมไปพบไปเจอก็ได้เช่ามาครับ เช่ามาก่อนสามองค์ เพราะคือว่า เอ๊ะ วันหลังจะไปเช่ามาอีก แต่ไปแล้วก็ไม่เหลือแล้วครับผม ไม่เหลือแล้ว หมดแล้ว นี่ก็ได้มาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันสามองค์เนาะครับเนาะ ผมก็มีครอบครองอยู่สามองค์ ผมบ่ทันได้เนื้อทองแดงเลยครับ เนื้อทองแดงก็บ่ทันได้ได้ครับผม กะว่าสิไปเอาเนื้อทองแดงเนาะครับเนาะ แต่ดันไปแล้วหมดครับ อดเลยครับผม หมดก็บ่ได้เนาะครับเนาะ นี่สามองค์ สามองค์สวยๆ เลยครับ สามองค์สวยๆ นั่งพานชนะมาร เฮงชนะมารนี่ เกจิดังแห่งจังหวัดสุรินทร์นะครับ นี่พี่น้อง งามๆ สวยๆ เนาะครับเนาะ มีโอกาสไปพบไปเจอก็เซาเก็บสะสมบูชาได้เด้อครับเด้อ พระเกจิอาจารย์แห่งจังหวัดสุรินทร์ครับผม อีกองค์ที่ยังดำรงชีพขันอยู่ครับผม หลวงปู่ก็ยังมีอายุที่ยืนยาวอยู่ครับผม นี่ครับ ไปกราบสักการะหลวงปู่ได้เด้อครับเด้อ ผ่านไปผ่านมาแถวกาบเชิงครับ แวะกราบหลวงปู่ได้นะครับ เกจิดังแห่งจังหวัดสุรินทร์ ได้มาสามเหรียญนำให้พี่น้องได้ชมกัน โอ้ย ถือว่าเป็นสวยที่สวยงามครับ อนาคตภายภาคหน้านี่สิหายากครับ แต่ตอนนี้ก็หายากแล้วครับผม หายากแล้ว เพราะว่าผมไปได้มาแค่สามองค์ จะไปเอาอีกก็หมดแล้วครับผม ไม่ได้แล้วครับ พิธีดีครับ พิธีดีในวันที่ 11 สิงหาที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ อุ้ย คนเต็มวัดเลยเด้อครับพี่น้อง คนเต็มวัดเลยครับผม เป็นงานวันเกิดของหลวงปู่เนาะครับเนาะ คนเต็มวัดเลย แล้วก็ไปจับจองเหรียญกัน เหรียญรุ่นนี้แหละครับผม เหรียญรุ่นนี้กัน ผมได้มาสามองค์ ก็เอามาให้ชม เอามาให้ศึกษาด้วยกันเนาะครับเนาะ มีหยังก็เอามาแบ่งปันพี่น้องเบิ่งนำกันครับ ดูด้วยกัน สวยๆ เลยนี่ อุ้ย สวยงามครับผม สวยงามจริงๆ มื้อนี้ผมก็สิขอยุติวิดีโอแค่นี้เนาะครับเนาะ ไว้พ้อกันวิดีโอหน้าครับ ว่าผมสิเอาพระรุ่นใดมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ได้ศึกษากันเนาะครับเนาะ มีโอกาสก็สิเอามาลงให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ผมขอบารมีองค์หลวงปู่เฮง จงปกปักรักษาคุ้มครองพี่น้องสู่ผู้สู่คนที่ติดตามผม ที่เบิ่งวิดีโอนี้ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ให้พบพานแต่สิ่งดีๆ เงินไหลนอง ทองไหลมา ถูกเลขถูกหวยกันสู่ผู้สู่คนครับ สำหรับมื้อนี้นาคราชเมืองสุรินทร์ นาคราชสายมงคลคนเมืองช้างไปแล้วครับผม ไว้พบเจอกันวิดีโอหน้านะครับ สำหรับวิดีโอนี้สวัสดีครับ ฝากช่องนำเด้อครับ ฝากเบิ่งฝากแยงนำกันครับ มีวัตถุมงคลดีๆ ให้ชม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ